โค้ง
เดี๋ยว มันยาวเกินไป
ลบ โค้ง โอเค
สวยมาก
สวยนะ เท่ากัน
อยู่เส้นที่3เส้นข้างบนยาวกว่านี้
ตัวอะไรตัวนั้น
ตัวคอ แล้วก็ตัว อะไรต่อ
ตัวดานไหม
ตัวดาเหรอ
ใช่
แบบนี้ถูกไหมอ่ะ
ถูกค่ะถูก ต่อไป
แล้วก็ ตัวอะไร
ตัวรา
ตัวราเหรอ รา ตัวแบบไหนแล้ว
เหมือนกันแหละกับตัวดานละ เหมือนกันไหม
อ๋อเหมือนกัน
แต่เป็นยังไง
แต่เป็นจุดข้างบน
โอเคต่อไป
ขอลบอันนี้ก่อนเพราะว่ามัน
ไม่ต้องลบ ไม่สวย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยสวย
มันต้องเป็นแบบ
พูดไปแต่ไม่เป็นไรเด็กรู้สมานเขียนเอง ต่อไป ตัวต่อไปตัวรางเสร็จก็
แล้วก็ ตัวอะไร
ตัวรอ
ตัวรอ ตัวรอเป็นแบบไหนล่ะ
เป็นแบบไหน เหมือนกันไหมอ่ะ
อ๋อ รู้แล้ว เหมือนตัวเจ ตัวเจแบบไม่มีจุดเลย
โค้งหน่อยหรือโค้งหน่อยแบบนั้นแหละ แล้วก็ตัวต่อไป
โค้งนิด ตัวต่อไป
ตัว
ตัว
ไซ
ไซ
ไซเป็นยังไง
ไซเป็นแบบไหน
เหมือนกันไหม
เหมื
เห
อนเหรอ
มือนกัน
อ๋อรู้แล้วเหมือนเจเหมือนกันแต่มีจุด อันนี้เหมือนเจมากกว่า
ต่อไป ต่อไป
ต่อไป ตัว
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวซีนไหม
ตัว
ตัวซีนเขียนยังไงคะ
ตัวซีเนาะอ๋อรู้แล้ว อันนี้เขียนง่ายมาก แล้วก็โค้งใหญ่ โค้งเล็กแล้วก็โค้งใหญ่
ต่อไปตัว
ตัว ชีน
ชีนเป็นยังไงคะ
ชีนก็เหมือน กันนั่นแหละแต่ มีจุดข้างบน3อัน
สามจุดใช่ไหม
3จุดถูกไหม
ถูกค่ะ ต่อไป
ตัว
ตัวอะไร ฟอร์ด
ฟอร์ด นี่แบบนี้ถูกไหม
ใช่ ตัวต่อไป
แล้วก็ ตัว
เหมือนกัน
ตัวเหมือนกันแต่
มีอะไร
อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ยังไม่เขียน
ไม่ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วอ่ะ ตัวอะไร
ก็
ตัวดอทเขาเรียก
ตัวดอท
ดอทเป็นยังไงคะ
ดอทก็เป็นเหมือนกัน แต่มี3จุด
ใช่ มีกี่
2จุด
ไม่ใช่ มีจุดเดียว
1 จุดเดียว
ดอท
ถ้าเป็น3 จุดก็เป็นอัน
ต่อไป เอาเขียนเร็วๆกี่นาทีแล้วเดี๋ยวส่งไม่ผ่านอีก
6 นาที
เอาตัวต่อไปตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวปอเขียนยังไง
ตัวโต๊ะ
อืม
ตัวโต๊ะเหรอ
อืมเขียนยังไง
ตัวโต๊ะเป็นแบบไหนอ่ะอ๋อ รู้แล้ว ตัวโต๊ะมันก็ละ เป็นประมาณนี้
อืม
เหมือนตัวบีแต่มันจะมีเส้นนิดนึง
อืม อืม โต๊ะแล้วก็ตัว
ตัว
ต่อไป
ดอ
ซอ
รอ
อืมแล้วเป็นยังไงคะ
เป็นแบบนี้
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
แต่มีอะไร
แต่มีจุด
แต่มีจุดนะซอ
เดียวแต่ว่า
อืม ต่อไปตัว
ตัว
ไอน์
ไอน์
เขียนยังไงคะ
ตัวไอน์
เขียนยังไง ไม่ต้องเปิดเลยเจ๊กูไม่ให้ดูตัวไอน์เขียนยังไงคะ
ตัวไอน์
เขียนยังไง
เอ็ม อ๋อเหมือนเลขสาม
อืม
เหมือนเลขสามแต่หัวเล็ก
หัวเล็กหน่อย หัวเล็กหน่อย ไม่โค้งอะไรแบบนั้น หันผิดทางหันไปทางนู้นค่ะหันไปทางนู้น
อ้าวหัน เหมือนเลขสามแต่หัน
หันผิด อ่า
ไม่เหมือนกัน
ใช่หันไปทางนู้นนะคะ อืม เร็วใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้ว หันทางนู้นนะคะ ต่อไป ต่อไปตัวอะไรนะ
ต่อไปตัว เหมือนกัน
ตัวอะไร
เหมือน กันกับตัว
เวน
มันเป็นตัวเกณฑ์
อืม
เหมือนกันนั่นแหละแต่มีจุดหนึ่งจุด
ต่อไป ต่อไป
ต่อไปตัว
ฟ้า
ฟ้า
เขียนยังไงคะ
ตัวฟ้ามันรู้
เขียนยังไงคะ
เขียนแบบ นี้
ม้วนหัวแล้วก็ มีจุดไหมคะ
โค้งยาวๆหน่อยใช่ไหม
อืมฮึมีจุดไหม
มี
อีกกี่จุด
หนึ่ง
โอเค
ตรงกลางไหม
ไม่เลยบนหัววงกลมนั่นตรงนั้นแหละ ต่อไป ตัว
ตัว
กอล์ฟ
กอล์ฟ อันนี้มันจะสั้นมากกว่า
อืม
อ๋อมันเลยเส้นลืมไป เพราะว่ามันจำได้ตอนนั้นนะที่มันเขียน มันเลยเส้น
อืม
แบบนี้
อ่า
แล้ว ก็ มีจุด
กี่จุดคะ
หนึ่ง
แน่ใจนะ
ถูกไหม
ไม่ถูก
ส
มีสองจุด
อง สองจุด
ต่อไปตัว อะไรคะ
สองจุดถูกไหมอ่ะ
ถูกค่ะ เอาเร็ว จะจบแล้วเร็ว
สองจุด
ต่อไปตัว
ตัว
กราฟ
กราฟ
ตัวกราฟมีอะไรอยู่ตรงกลาง อ่ะ มีตัวอะไรอยู่ตรงกลางกราฟ
กราฟ
อือฮึ มี S อยู่ตรงกลาง
มี S อยู่ตรงกลาง
เอาเขียนเลย
อ๋อ รู้แล้ว
อืม
เหมือนตัว L เหมือนตัว L แต่มี S อยู่ข้างใน
อืม อือฮึ
แต่มันทำ S ตัว S แบบแหลม
อืม อืม เอาต่อไป
ตัว S แบบแหลม ต่อไปตัว
ต่อ
ลาม อ๋อง่าย อันนี้ง่ายกว่ากราฟอีก
อืม มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร
อืม
แค่เป็นตัว L
อืม ต่อไปตัว
ตัว
มีม
มิม
เขียนยังไงคะ
อ๋อมิม
เขียนยังไงคะ
เขียนแบบ นี้สวยมากกว่าแบบที่หนึ่ง
อืม อ๋อ มีกี่แบบอ่ะ
มีสองแบบ
อืม ต่อไปตัว
ตัว
นูน
นูน
อืม
ตัวนูนก็เหมือนตัวบ้าแต่มันจะสั้นมากกว่า
อืม แล้วมีจุดตรงไหนอ่ะ จุดตรงไหนคะ มีจุดตรงไหน
จุดตรงกลาง
อืม
มันจะสั้นมากกว่า แต่มันจะอยู่ข้างบนด้วย ประมาณนี้
อืม
ถูกไหม
อ่ะได้
แต่มันเล็กเกินไป
เล็กเกินไปอ่ะ
เล็กเกินไปไม่ได้
กี่นาทีแล้ว เร็วเร็วเร็ว
10 นาทีแล้ว
เร็ว จะส่งผ่านไหมนี่ น่าจะส่งไม่ผ่านเดี๋ยวให้บ้าบ้าทำ YouTube อีก นู้นแล้วก็ตัว ตัวอะไรอีก
ตัว
ตัวอะไรอีก
ว้าว
อืม เอาเร็ว
ว้าว
อืม
ว้าว
ทำยังไงคะ
ก็เป็นแบบนี้วงกลม
อืม
วงกลมแล้วก็
แล้วก็ลาก
แล้วก็โค้ง
โอเค ต่อไปตัว
ตัว กะ
ไม่ใช่ ตัวฮะ
ตัวฮะ
เขียน
ตัวฮะก็ยาก
อืม
ยาก
อ่ะม้วนข้างในไหม อืม
แบบไหนอ่ะ
ตัวฮะก็กลมๆแล้วก็ม้วนข้างใน
เอาวงกลมใหญ่เกินไป
ใหญ่นั่นแหละ สวยแล้วแหลมๆที่มันทำสองแบบตัวฮะแหลม
อ๋อ รู้แหละ แบบนี้ใช่ไหม
ๆอือฮึ
แล้วก็
ดึงลง
ตัว ดึงลง
แล้วก็ม้วนเข้า
แล้วก็ ม้วน เข้าแล้วก็
แล้วก็ ลากออก
ลากออกแล้วก็มีเส้นตรงนี้
อืมเอาต่อไป
ถูก ไหม
ถูกแล้วเอาต่อไป
ต่อไปตัวลามอาลิฟ
ต่อไปเราอลิฟเขียนเร็ว
ลามอาลิฟ
เขียนยังไง
ลามอาลิฟ
เอาเร็วจะจบแล้วเร็วเร็ว
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
เอาเขียนให้ตรงกับตัวนู้นเลยเดี๋ยวไม่จุก
ไหนไหนไหน
เขียนให้ตรงกับตัวมีม ให้เป็นระเบียบ
ไหน ให้ตรงกับตัวมีม
นี่
เนี่ย
อือฮึเอาเขียนเรื่องลามอลิฟ เร็วจะจบแล้ว
อีก14 นาทีแล้ว
ไม่ต้องลบแล้วค่ะเขียนเลยลูกเขียนเลย
เขียนตรงนี้นะ
อือ
โอเค
ขึ้นไปอีกบรรทัดหนึ่ง อืม
ตรงมันเป็นแบบเนี้ย
ขึ้นไป ขึ้นไปอีกบรรทัดหนึ่งบรรทัดนี้ เอาขึ้นไปตรงนั้นแหละลามอลิฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
เร็วเร็ว
โทรศัพท์เกือบ
โทรศัพท์มันจะหล่นแล้วเร็วจะจบแล้วเร็ว
ตัวนี้ก็ยากเหมือนกัน ยาก แบบนี้
อืม
ไม่ใช่หรือเปล่า หรือว่า ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> ทำไมมันไม่สวยแปลก
ๆ ไม่เป็นไร
ลบตา เฮ้ย
แล้วก็ตัวฮัมซะห์
ฮัมซะห์
เหมือนตัวอะไรคะ
เหมือน
เหมือนตัว S เล็ก เหมือน
ตัว ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนตัว ไม่รู้ว่าเหมือนตัวอะไร แต่มันเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็ นี่ ถูกไหม
ถูกแล้ว ต่อไปตัว
ยะ ตัวยะ
ยะ เป็นยังไงคะ
เป็นแบบนี้
แล้วก็มี
แล้ว เอ้า มันไม่เป็นวงกลม
หัวเปิด หัวอ้า
แต่อันนั้นเป็น 20 นาทีอะ แต่อันนั้นไม่สำเร็จอันหนึ่ง
อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย อันนี้ก็ต้องทำ YouTube เหมือนกันนี่
อยากถ่าย YouTube เอาอีกแล้ว
ทำเลย ตัวยะใช่ไหม
ตัวยะก็มีจุดข้างล่างถูกไหมล่ะ
ใช่ ต่อไป
แต่มันจะยาวตรงนี้ แล้วก็จุด ต่อไปก็จบลงไป
บอกเจ๊กูเลย จบแล้วครับ
จบแล้วครับ